รถครอบครัวตัวท็อปโฉมใหม่บอกได้เลยว่าน่าใช้สุดๆ อายุเพียงแค่ หนึ่ง ปี เอามาขายในราคาที่ประหยัดจากป้ายแดงกว่า สี่แสน บาท The Next Gen Ford Everest Titanium Plus Bi Turbo ขับเคลื่อน สี่ ล้อปี สองพันยี่สิบสาม เป็นโฉมใหม่ล่าสุดมาพร้อมกับสีส้มพิเศษ Sedona Orange บอกเลยว่าเท่มากๆ ได้ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Matrix ด้านท้ายก็ดีไซน์ใหม่หมดขับไปไหนก็เท่สะดุดตาสุดๆ เปิดฝาท้ายออกมาก็กว้างขวาง หากไม่มีคนนั่งแถวหลังก็สามารถพับแบบไฟฟ้าได้ ด้านท้ายก็ไม่มีร่องรอยในการถูกชนนะครับ ไปดูภายในกัน เปิดออกมายังมีกลิ่นใหม่อยู่เลย เลขไมล์วิ่งไปเพียงแค่ หมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้น ภายในได้เป็นดีไซน์ใหม่หมด เบาะหนังลายพิเศษเฉพาะรุ่น Titanium Plus คู่หน้ายังได้เป็นแบบปรับไฟฟ้า สภาพเบาะก็ยังใหม่สมบูรณ์มากๆ ฟังก์ชันการใช้งานสำหรับตัวท็อปก็อัดแน่นเกียร์อัตโนมัติแบบ สิบ speed e-shifter ขับมันสุดๆ มาตรวัดแบบ Full Digital จอกลางแบบแท็บเล็ตล้ำสุดๆ Panoramic Sunroof คันนี้ก็มีมาให้ คันนี้ได้เครื่องดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร bi-turbo พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อและเกียร์ สิบ